สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชมเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ รุ่น หนึ่งร้อย ปี ยสส ปี ห้าหก ยสส ก็เป็นพระนามย่อของพระสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ ก็ซึ่งรุ่นนี้ก็สร้างเมื่อท่านได้มีพระชันษาครบ หนึ่งร้อย ปีนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่แท้ทันท่านปลุกเสกนะครับ และเหรียญที่นำมาให้ชมนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับ เป็นพิมพ์ย้อนยุครุ่นแรกนะครับ ก็ขนาดก็เทียบเท่ากับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เหมาะสำหรับที่จะนำมาห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ และพุทธคุณของพระไพรีพินาศนี่นะครับ ก็ป้องกันผู้คิดร้ายป้องกันศัตรูนะครับ ป้องกันผู้ไม่หวังดีกับคนในบ้านนั้นๆนะครับ แล้วก็ผู้คนก็นิยมมีไว้บูชาไว้ที่บ้าน บูชาไว้เพื่อป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ หรือสิ่งที่มองเห็นที่คิดร้าย จึงแนะนำว่าทุกคนทุกบ้านและก็ทุกองค์กรนะครับ ควรจะมีพระไพรีพินาศไว้บูชานะครับ เพื่อป้องกันคนที่คิดร้ายต่อเรานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพ่ายแพ้พินาศไปเองนะครับ สำหรับคนที่มาคิดร้ายต่อเราครับ
Okay.
สำหรับพระไพรีพินาศนั้นนะครับ ปัจจุบันก็ประดิษฐานอยู่ณเก๋งบนชั้นสองด้านทิศเหนือของพระเจดีย์ใหญ่นะครับ วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นพระพุทธรูปศิลาขนาดย่อม ขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบสาม เซนนะครับ และมีความสูงถึงปลายรัศมี ห้าสิบสาม เซนนะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ได้มีพระวินิจฉัยในศาสนสมเด็จว่าพระไพรีพินาศเป็นพระพุทธรูปแบบมหายานปางประทับนะครับ นั่งประทานอภัย กล่าวคือมีพระพุทธลักษณะเหมือนพระปางมารวิชัย และก็มีความสง่างามมากๆเลยนะครับ ส่วนสำหรับคาถาที่จะบูชาเหรียญพระไพรีพินาศเดี๋ยวจะขึ้นให้ทางนี้นะครับ ก็ท่องนะโมสามจบแล้วก็ตามด้วยคาถาพระไพรีพินาศนะครับ ส่วนลักษณะของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับ แบบมีห่วงครับ มาชมด้านหน้าเหรียญกันครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปพระไพรีพินาศนะครับ นั่งประทับเหมือนพระปางมารวิชัยนะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับจำนวนห้าคู่ ใต้ฐานก็พิมพ์คำว่าพระไพรีพินาศนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กแบบมีห่วงนะครับ สวยงามทีเดียวเลยนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับ แล้วก็มาชมข้างเหรียญนะครับ ก็มาดูหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะมียันอักขระนะครับจำนวนห้าแถวนะครับ ด้านล่างก็พิมพ์ว่าหนึ่งร้อยปี ยสศ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ สร้างเมื่อตอนสมเด็จพระญาณสังวรพระสังฆราช ท่านพระชนมายุได้หนึ่งร้อยพรรษานะครับหนึ่งร้อยปีนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดต้องการบูชาตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะครับ ทักมาได้นะครับ แล้วก็มาชมหน้ากล่องกันด้วยนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นกล่องสีแดงนะครับ แล้วก็พื้นสีแดง หลังกล่องก็จะเป็นลายนะครับ สวยงามมากๆครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เดี๋ยวก็จะลง ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ตอนนี้ยังมีแบ่งหลายเหรียญอยู่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชานะครับ พุทธคุณดีมากๆเลยครับ เหรียญที่มีประสบการณ์แล้วนะครับ ทักมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ